เคมได้เคมดีนะคะ เคมหน้ามึนหน้าด้าน เคมออกอากาศ เคมให้ทั่วโลกได้เห็นนะ ไม่มีใครประเทศใดจะหน้าหนาหน้ามึนเท่ากับประเทศข้างบ้านนี้อีกแล้วนะคะ ล่าสุดนี่เคลมชุดไทยนะคะ เวทีนางงามของประเทศข้างบ้านเรานี่นะคะ ก็ได้ทำกิจกรรมละค่ะ พานางงามใส่ชุดไทยเดินเที่ยวอ่ะในสถานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขานะคะ อย่างแคปชั่นก็จะบอกว่านี่คือวิดีโอสั้นๆนะที่แสดงให้เห็นถึงการเยี่ยมชมศิลปะและวัฒนธรรมแห่งชาติของมิสแคมเมนนะคะ สองพันยี่สิบสาม ตัวแทน ยี่สิบห้า จังหวัดของเมืองเราที่วัดอังกอร์ในดินแดนยอดเยี่ยมของกัมพูชานะ แล้วก็พากันใส่ชุดไทยเดินเรียงแถวโอ้โห อืม แบบว่า ชักแถวเดินท่าไล่ลำซึ่งใส่สบายกันจงกระเบนมั่งทับหน้านางมั่ง แต่ว่า ดูการนุ่งผ้านะคะ สูงกว่าไทยเยอะไทยเรานุ่งชุดไทยเนี่ยจะไม่สูงขนาดนี้นะนี่สูงเกือบครึ่งเข้าไปถึงน่องแล้ว อืม คนไทยชุดไทยเขาจะยาวลงมา ก็อย่างว่าเนาะใส่ชุดไทยไม่ดูสถานที่ไง ไม่ดูกาลเทศะ เออ ไปใส่อยู่กลางทุ่งกลางท่าก็เช่าเข้ามานี่ก็กลัวเลอะกลัวเทอะก็เลยต้องใส่สูงขึ้นสูง หรือว่าจริงๆแล้วใส่ไม่เป็นก็ไม่รู้นะคะ นี่คุณป้าค่ะ เข้ามาให้กำลังใจเขาด้วยเหมือนกันนะคะ ด้วยคอมเมนต์คำว่าธรรมดานะทาสก็ย่อมต้องเลียนแบบเจ้านาย เออ นะ เห็นไหมนี่คือคอมเมนต์คุณป้า แล้วก็จะมีนางคนหนึ่งนะ ชื่อชื่อเฟซชื่อเพจเขาเนี่ย ชื่อคแมคันเจอร์นะคะก็มาตอบคุณป้าว่า thank you for coming and interest คแมสบายแล้วก็มีคนไทยคนหนึ่งน่ารักมากเขาบอกหืมหน้าด้านเขาว่านะ ส่วนคุณป้าเหรอคะ แปะรูปราชวงศ์ชั้นสูง บุคคลชั้นสูงที่มีชื่อเสียง บุคคลชนชั้นปกครองของอ่าประเทศมันให้มันดูเลยค่ะว่าเนี่ยขนาดชนชั้นนำชนชั้นสูง ชนชั้นปกครองของพวกมึงเขายังไม่มาใส่เลยชุดแบบนี้เพราะเขามีความละอายเขารู้ว่าไม่ใช่ของของเขาเขาไม่กล้าใส่นะปล่อยให้พวกมึงไอ้พวกอะไรอ่ะ อีพวก ลูกแม่ค้านั่งตลาด <laughs> ใส่ให้ สนองตัณหาความอยากมีอยากได้อยากเป็นแม่กาลเกตไง แล้วก็ยังมีแอดมินของจากเพจเอเชียนมองไทยนะคะ มาชมด้วยเขาก็กระแสะแหละค่ะว่าชุดสวยจัง อืม คนนี้บอกว่าเพิ่งมาหาใส่ชุดไทยกันไม่กี่ปีบอกชุดดั้งเดิม ดั้งเดิมบ้านพ่องบ้านแม่งสิ เออนะ ส่วนนางคแมคันเจอร์นี่นะคะ นางไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ นี่ดูนี่คอมเมนต์นี่นางก็มาไล่ตอบเนี่ย บล็อกเดียวเซตเดียว คอมเมนต์เดียวกันที่มาตอบคุณป้า Thank you for coming and interest my Khmer สบายเออ คนนี้ก็เลยบอกว่า Cambodia love Thailand อืม คนนี้บอกว่าขอบคุณนะที่ชอบชุดประจำชาติชุดไทยของประเทศไทย ใครได้ใส่ก็สวยทุกคนแต่ยกเว้นอีแคมนะคะ ใส่แล้วมัน ทำให้ชุดไทยเนี่ย หมองไอ้ใส่เนี่ยไม่ว่าหรอกซื้อไปใส่เถอะชายชอบ แต่ใส่แล้วก็ให้มันรู้ว่าของของใครนะ มันสวยชุดชุดไทยมันสวยมันยั่วใจ ใส่แล้วมันก็รู้สึกเป็นไทยนั่นแหละนะ ใส่แล้วดูมันแบบ international นะ ก็ไม่เป็นไรก็ใส่ไป แต่ว่าอย่าบอกว่า Khmer tradition dress หรือว่า Khmer สบายนะ ซึ่งมันเป็นอาการที่แบบว่า หลงวัดลืมรากไร้รากนะ ไปดูก่อนก่อนที่จะเคลมอ่ะ ไปถามกระทรวงวัฒนธรรมให้แน่นอนนะว่า นี่เป็นชุดของคุณหรือเปล่าอ่ะชุดสบายเนี่ยเป็นของคุณไหม หรือชุดประจำชาติของคุณคืออันไหนกันแน่นะ เห็นเขาบอกให้ไปดูที่พระราชวังเขมรินทร์นะ จะมีชุดซัมปอตให้พวกเธอดูเนี่ยว่าเป็นไทยเป็นอ่าชุดประจำชาติของพวกคุณนะเป็นชุดซัมปอตซึ่งมันก็สวยงามมากนะ ไปดูด้วยว่าวิดีโอเก่าๆที่เวลาพวกคุณอ่าเจ้าหน้าที่ทางรัฐบาลของคุณต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอ่ะเขาใส่ชุดไหนอ่ามารำต้อนรับนะเขาใส่ชุดซัมปอตเขาไม่ได้ใส่ชุดสบายเลยย้อนไปเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยหกสิบ ปีเนี่ยดูอย่างประเทศไทยเนี่ยส่งนางงามเข้าไปประกวดเนี่ยตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยหกสิบ หกสิบห้าเนี่ยนะแม่อภัสราไปเขาก็ใส่ชุดไทยดุสิตเข้าไปประกวดแล้วนะก็มีชุดไทยสบายเข้าไปประกวดแล้วเพราะอย่าฝืนอะไรที่มันไม่ใช่ของเธอนะเพราะถ้าฝืนปุ๊บเนี่ยมันจะหน้าแตกเนี่ยอย่างเช่นนางคนนี้นะ ที่นะได้มาก๊อปรูปของ ห้องเสื้อของคนไทยเนี่ยนะเขาก็ ล่าสุดนะได้ออกมา ขอโทษแล้วนะห้องเสื้อ อ่าของอ่า ชื่ออะไรอ่ะห้องเสื้อไอริสเนี่ยได้ออกมาโพสต์ขอโทษอย่างเป็นทางการ ผ่าน Facebook Official โดยระบุว่าไอริสแคมโบเดียขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะและขอแสดงความเสียใจต่อสาธารณะที่ใช้ลวดลายของคุณธิติเกตธรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่ได้กล่าวถึงแหล่งที่มาซึ่งเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิทางศีลธรรมของผู้สร้างผลงานอืมเนี่ยนะห้องเสื้อไอริสเนี่ยแคมโบเดียก็ขอโทษดีไซเนอร์ไทยหลังลอกผลงานราหูอมจันทร์นะ เอาไปให้มิสอ่า Universe Cambodia สองพันยี่สิบสอง ใส่นะก็คือย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ได้เกิดดราม่าข้ามชาติขึ้นเมื่อคุณทิติเกตธรรมศิลปินนักออกแบบชาวไทยได้ออกมาโพสต์ข้อตกความว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากห้องเสื้อไอริสที่อยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยได้นำลายราหูอมจันทร์ที่ออกแบบไปเป็นลวดลายผ้าในชุดของฮังมานิตาเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Cambodia โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะอืม และห้องเสื้อนี้ก็ อ่าได้ออกมาขอโทษล่าสุดนะหลังจากผ่านมาสองเดือนห้องเสื้อไอริสได้ออกมาโพสต์ขอโทษ อย่างเป็นทางการผ่าน Facebook Official โดยระบุว่าไอริสแคมโบเดียขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและขอแสดงความเสียใจต่อสาธารณะที่ได้ใช้ลวดลายของคุณกิตติเกตธรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่ได้กล่าวถึงแหล่งที่มาซึ่งเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิทางศีลธรรมของผู้สร้างผลงานเห็นไหม เนี่ยเพราะความมักง่ายเพราะความคิดขโมยเพราะความอยากก๊อปปี้เพราะความที่ไม่มีไอเดียสร้างสรรค์นะแต่อยากจะเป็น original หน้าด้านหน้ามึนเนี่ยนะเวลาก๊อปเข้าไปโอ้โหส่งขึ้นไปสู่เวที Miss Universe นะคะแต่เวลาขอโทษ ซุ่มขอโทษแอบขอโทษเนี่ยคนไทยเขาเอามาเผยแพร่ในกลุ่มนะคะกลุ่มชื่อกลุ่มว่า Amazing World Culture I Amazing Asian อะไรนะ เอ ดับเบิลยู ซี ซี นะ Amazing World Culture อะไรสักอย่างนึงป้าก็จำชื่อเขาไม่ได้นะคะเออ search เข้าไปเถอะ เอ ดับเบิลยู ซี ซี นั่นแหละนะคะก็จะมีโพสต์นี้ให้เห็นเลยนะ เนี่ยแหงมณิตาเนี่ยได้ใส่ได้เป็น Miss Universe กัมพูเดียแล้วก็ได้ใส่ชุดราหูอมจันทร์นะแล้วมันเป็นผลงานของดีไซเนอร์ไทยไงคะอืมอย่างเงี้ยเขมรนะจะยอมรับได้หรือยังว่าก๊อปปี้ไทยนะ ไม่พูดถึงหรอกเขมรในโซเชียลเนี่ยไม่พูดถึงหรอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นยังไงนะ ก็ ซุ่มเงียบขอโทษซุ่มเงียบนะคะเออแล้วก็ พอเรื่องนี้จับโป๊ะได้ก็วิ่งไปเคลมเรื่องใหม่ต่อไปนะคะ นี่คือเรื่องราวที่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าการเคลมน่ะเคลมอย่างหน้าด้านหน้ามึนเคลมแบบไร้ศีลธรรมเคลมแบบไม่มีอะไรอ่ะไม่แล้วไม่คำนึงถึงสิทธิหรือว่าศีลธรรมต่างๆนานาคือทำตัวเป็นคน ที่ลักที่ขโมยอ่ะเห็นอะไรสวยๆงามๆก็อยากได้มาเป็นของตัวเองฉกชิงวิ่งราวออกมานี่มันคือสันดานอะไรคะสันดานพวกทาสไงคะ